เจ้าพัดลม brushless ตัวนี้ครับ ที่บอร์ด บอร์ดไดรฟ์ตัวนี้ไหมครับเพื่อน เนี่ยบอร์ดไดรฟ์ตัวนี้ไหมเป็น ไอ ซี ตัวนี้หาอะไรไม่มีครับ เสียดายขดลวดกับ แกนครับ จะทิ้งก็เสียดายครับ ก็เลยซื้อเจ้าบอร์ดไดรฟ์ตัวนี้ครับ บอร์ดไดรฟ์ข้างนอกตัวนี้มาแทนครับเพื่อน จะปรับเร่งเบาในตัวได้ครับรุ่นนี้ครับ นี่ครับ ทีนี้จะมา ต่อยังไงเวลาต่อใช้งานครับ ตัวนี้ใช้ไม่ได้ครับไหม้ตรงนี้ครับ ก็จะมาต่อตรงขดลวดนี้เลยครับไปใช้งานครับ นี่ครับ อันนี้มองไม่ค่อยเห็นครับ จะดูอีกตัวนึง กับขดลวดสามเส้นตัวนี้ครับ U U อันนี้ครับ แล้วก็ V แล้วก็ W ตัวนี้ครับ ต่อใช้งานสามเส้นนี้ครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ไม่ต้องไปต่อก็ได้ครับ เป็นจำขดลวดสามเส้นครับ มาจากข้างล่างตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ไม่ต้องต่อก็ได้ครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีบอกครับ นี่ครับ U V W ครับ ต่อสามเส้นนี้ครับเพื่อน นี่ครับ ก็ ต่อตัวนี้ครับ เส้นหนึ่งโยงมานี่ครับ ไอ้ตัวนี้ถอดออกก็ได้ครับ ไม่ใช้ก็ถอดออกเลยครับ ใช้สามเส้นนี้ครับ ต่อออกมาครับ แต่ต้องจำสายให้ดีครับ ว่าตัวไหนเป็นสาย U สาย V สาย W ครับ จำสายตัวนี้ให้ดีครับ แล้วก็จะมาจำตัวนี้ครับ นี่ครับ วิธีตัดวงจรก็ เดิมๆตัวนี้ครับ ยังไม่ได้ตัดครับนี่ครับ วงจรก็จะถึง ตัวไอ ตัว ไอ ซี สามตัวนี้ครับ จะเข้า ขดลวดหนึ่งก็จะเข้าตัวหนึ่งอย่างนี้ครับ ก็ลองเช็คดูครับ ตั้งไปที่เสียงครับ นี่ครับ ก็เช็คดูครับ นี่ครับ ขาจะถึงกันครับกับ ไอ ซี ครับ นี่ครับ ก็จะดังนี่ครับ นี่ครับ ก็เราต้องตัด เอาคัตเตอร์ครับ กรีดให้มัน ตัดวงจรจาก ไอ ซี ตัวนี้ครับ กรีดออกครับ สามอันเนี้ย พอกรีดเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อน นี่ครับ ผมเอาคัตเตอร์กรีดออกเลยครับ กรีดตัดออกจาก จากวงจร ไอ ซี ตัวนี้ครับให้อยู่อิสระเลยครับ นี่ครับ ตัดออกสามตัวนี้ตัดออกหมดเลยครับ ไม่ให้มันถึงกับตัวนี้ถึงกันกับ ไอ ซี กับขดลวดนี้ไม่ให้ถึงกันครับ จากนั้นเราก็มาต่อสายตัวนี้ไปใช้งานครับสามเส้นนี้ครับ ตัวนี้ไม่ต้องต่อก็ได้ครับตัวนี้ไม่ได้ใช้ครับ ต่อแล้วก็ให้ออกมาตรงนี้ครับ เพื่อจะได้ออกรู เพื่อจะได้ให้ออกรูตัวนี้ได้ครับนี่ครับเพื่อน เนี่ยผมตัดวงจรเสร็จก็จะไม่มีเสียง ดังแล้วครับ ไอ้ตัวนี้ตัดแล้วครับ นี่ครับจะไม่ดังครับถ้าดังจะดังแบบนี้ครับ ต้องตัดแบบนี้ครับเพื่อน มองเห็นไหมเอ่ย ตัดวงจรเสร็จผมก็ได้ต่อสายเข้าไปอย่างนี้ครับเพื่อน นี่ครับ นี่ครับสายเดิมเขาที่มาจาก มอเตอร์เดิมครับผมจะมาต่ออย่างนี้ครับ ดำเป็น U ครับสีน้ำเงินเป็น V ครับ สีแดงเป็นตัว W ครับตัวนี้ครับ W สีแดงสีน้ำเงินตัว V ครับ ส่วนสีดำเป็น U ครับอย่างนี้ครับ เพราะว่าเราต้องมาจำตัวนี้ครับให้ตรงกันครับ U Y W ตัวนี้ครับ ส่วนตัวนี้เป็นไฟเข้าครับ บวกลบ ตัวนี้มาต่อกับสายมอเตอร์พวกนี้ครับนี่ครับ เนี่ยต่อให้ถูกขั้วกันครับ เพราะงั้นเราจำต้องจำให้ได้ครับตัวนี้ หรือไม่ก็จดไว้ครับ จดไว้แบบนี้ครับ สีดำเป็น U ครับสีน้ำเงินเป็น V ครับ สีแดงเป็น W ครับอย่างนี้ครับเพราะว่าเวลาเราใส่ เจ้าตัวนี้เข้าไปก็จะมองไม่เห็นนะครับเพื่อนเนี่ย ก็จะมองไม่เห็นแล้วครับ เพราะนั้นเราตัวสีเหลืองนี้ไม่ต้องต่อก็ได้ครับไม่ได้ใช้งานครับแต่ผมต่อไว้ครับเพราะว่า มันมีสีเส้นก็ต่อไว้อย่างนั้นแหละครับแต่ตามจริงไม่ได้ต่อใช้งานครับใช้แค่สามเส้นนี้ครับ ดำน้ำเงินแดงเนี่ยแค่นี้ครับ ส่วนสีเหลืองเป็นตัวคอมมอนครับสายจุดรวมตัวนี้ครับ นี่ครับสามเส้นนี้ครับมารวมกันไม่ได้ใช้งานหรอกครับ เวลาต่อใช้งานก็ ใช้แค่สามเส้นนี้ครับเพื่อนมาต่อเข้านี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อ แล้วก็เปิดให้ดูครับ นี่ครับ ดำเข้า U ครับน้ำเงินเข้า V ครับ แดงเข้า W นี่ครับ นี่ครับเพื่อนต่อเสร็จก็จะได้แบบนี้ครับ ตามที่เรา จำไว้จากข้างในนี่ครับ ก็จดไว้แบบนี้ครับก็มาต่อข้างนอก ต่อเข้าบอร์ดไดตัวนี้ครับ นี่ครับ ตามสีที่เราจดไว้แบบนี้ครับเพื่อน ผมก็ได้ต่อสายไฟเข้าแล้วครับนี่ครับ ไฟเข้าตรงนี้ครับ บวกลบ ดำลบแดงบวกแบบนี้ครับเพื่อน นี่ครับ ผมจะต่อลองต่อแบตเตอรี่ตัวนี้ครับ บวกลบ ต่อเสร็จไฟก็จะติดแบบนี้เพื่อน นี่ครับ ตามนี้เลยครับ ผมจะลองเร่งดูครับ หมุนแล้วครับ นี่ครับ ก็ใช้ได้ครับ นี่ครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ นี่ครับเพื่อนๆผมก็ได้ ต่อแล้วก็ใส่ใบเข้าไปแล้วครับ ทีนี้มาลองเปิดดูครับ ใส่ใบไปแล้วจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ ใช้เจ้าแบตเตอรี่สว่านด้วยสายแบบนี้ครับ นี่ครับแบตเตอรี่แบบนี้ครับ ต่อเรียบร้อยครับ ก็จะค่อย speed ขึ้นครับ run ครั้งแรกอาจจะไม่หมุนเลยครับเพื่อนๆหมุนกลับแล้วก็หมุนเพิ่มใหม่ที่ volume ครับ โอ้แรงดีเหมือนกันครับเพื่อนๆ เบาลงครับ จะมีเสียงวีดนิดนึงครับเหมือนรถจักรยานไฟฟ้าเลยครับ นี่ครับช้า ช้าลงอีก นี่ครับ speed ขึ้นนี่ เพื่อนได้ยินเสียงไหมวืด ผมจะเปิดสุดเลย สุดแล้วครับโอ้ถอยหลังเลยครับ โอ้แรงมากเลยครับ ใช้ไฟ ยี่สิบ โวลต์ครับไฟตัวนี้ครับแบตเตอรี่ตัวนี้ครับ โอ้ใช้ได้เลยครับเพื่อนๆ ลองไปทำดูครับเพื่อนๆถ้า บอร์ดได เจ้าบอร์ดไดตัวนี้ไหมครับเนี่ยครับ ก็เปลี่ยนมาใช้บอร์ดไดตัวนี้ได้ครับบอร์ดแยกแบบนี้ครับเพื่อนๆ ลองดูครับ ถ้าใครมีมอเตอร์แบบนี้แล้วบอร์ด เจ้าบอร์ดตัวนี้ไหมครับ หาอะไรไม่มีครับเสียดายครับ เสียดายขดลวดเสียดายแกนตรงนี้ครับจะทิ้งก็เสียดายครับ ก็ลองสั่งตัวนี้ครับมาต่อใช้งานได้ครับ เวลาใช้งานอาจจะมีเสียงหอนหรือเสียงวีดนิดนึงครับเพื่อนๆ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนที่ตามรับชม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับคลิปนี้สวัสดีครับ